โอ้โหดูกระเช้า ต้นไม้ฮะสวยๆทั้งนั้นเลย น่ารักน่ารักฮะราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงเลย นะนี่ฮะ หนึ่งร้อยบาทร้อยห้าสิบบาท ตลาดนัดเรามี
เดี๋ยว
สินค้าเด็ดๆเลยฮะนะ นี่ฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับน้องพี
ค่ะ
ท วันนี้โอ้โหถือว่า จัดร้านได้สวยงามเลยมี
ใช่
น่าสนใจเยอะแยะเลย
นี่ทำตัวเล็กๆออกมาขาย
อืม ดู
ก็มีเป็นกระเช้าอย่างเงี้ยค่ะให้ของขวัญปีใหม่ได้ถ้าอันใหญ่ขายร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นอันเล็ก
อ่า อ่า
mini mini ก็ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม เหมาะสำหรับเทศเทศกาลปีใหม่เลยนะ
ถ้าเป็นพวกแคคตัส ใช่ค่ะเป็นตะกร้า
สุดยอดเลย นะ
เป็นตะกร้าแบบนี้
น่ารักฮะน่ารักทุกกระเช้าเลยราคาก็ถือว่าไม่แพงเลย นะน่ารักเลย
แล้วก็มี size mini อันนี้เป็นเสน่ห์จันโกเมนนี้ต้นเล็กๆเนี้ยค่ะก็ขายห้าสิบบาท
อ่า อืม ห้าสิบบาทอ่ามีจันโกเมน
นี่เป็น snowdrop นี่ก็ห้าสิบเหมือนกัน
อ่าสโน อ๋อ snowdrop ใบสวยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ต้นแม่จะเป็นแบบนี้นี่
อ่าเนี่ย snowdrop
นี่ snowdrop ต้นแม่
เท่าไหร่
ถ้าต้นแม่ขายอยู่สามร้อยค่ะ
อ่า ต้นต้นเล็กเมื่อกี้ขายเท่าไหร่นะ
ถ้าเศรษฐีก้านทอง ต้นเล็กเนี่ยห้าสิบหมดเลย
อ๋อห้าสิบเลยโอ้โหเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขาย
ยกเว้นเบอร์กินนะ
อืมเบอร์กินเท่าไหร่
เบอร์กินถ้าต้นเล็กขายอยู่สองห้านี้ต้นใหญ่จะเป็นแบบนี้
อืม
น้องเขาจะลายเป็นตระกูลฟิโลเดนดอนเบอร์กิน
อืมเนี่ยแหละตระกูลฟิโล
นี่เขายังไม่ลายเท่าไหร่ก็แล้วต้นแม่มาให้โชว์ให้ว่าโตขึ้นเขาก็จะแบบนี้นะต้นจะใหญ่ขึ้น
อืม ต้นสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอืมเนี่ย
มันก็ยังมีแบบบางต้นที่ลายใช่ก็เลย
กำลังน่ารักน่ารักฮะนะถ้าคือต้นแม่ต้นใหญ่นี่ก็เนี่ยลายก็เริ่มสวยแล้ว
ลายเป็นแบบนี้อันนี้มาให้โชว์ดูแต่ถ้าใครซื้อก็ได้ต้นนี้ขายสี่ร้อย
เนี่ยฮะนะ อืมสี่ร้อยอืม
ต้นแม่ต้นแม่
นะ อ่ะข้างหน้าก็เป็น ดำสตูลป่ะ
ใช่ค่ะบอลดำสตูอันนี้ดำราคาเหลือสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบราคาลงแล้วฮะนะใคร
ลงค่ะ
อ่าช่วงนี้กระแสของ อ่าบอลสีไม้ด่างอะไรราคาลงแล้วนะ
มันก็เป็นแบบไม้ปกติอันนี้มีโฮย่าไม้โบราณ
อืมหัวหญ้าก็น่ารักนะ
ที่ดอกหอมใช่เขาจะมีดอกดอกหอม
อ่าใช่ อืม
ขายอันนี้หนึ่งร้อยอีกอันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้หนึ่งร้อยกว่าร้อยห้าสิบก็ถือว่าถูกนะเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยตระกูล
อันนี้เอาโกลิมาเอาต้นนี้มาหนึ่งต้นเอามาเป็นเปลี่ยนส่วนอันนี้เป็นพานกยูงอันนี้ใหญ่นะใหญ่แล้ว
อ่า อืม กระถางเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สามร้อยค่ะ
อ๋อสามร้อย แล้วตัวนั้นเป็น
ต้นนี้เป็นลิ้นมังกรมูนายอันนี้ต้นเล็กสองร้อย
อ่า มูลในฮะ
ต้นนี้สามร้อยค่ะอันนี้ใหญ่
อืมนะฮะน่ารักน่ารักฮะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ไม้ทั่วไป
เนี่ย
มีมอสเตล่า
ไม้สวยๆไม้สวยๆนะใครสนใจก็แวะมาได้ฮะช่วงนี้ตลาดนัดเรายังยังยังเช้าเช้าอยู่นะ ก็มาทุกนัดฮะตอนนี้ มีวันศุกร์มาไหมวันศุกร์มีไหม
มาแค่วันอังคารวันเดียวค่ะ
มาอังคารวันเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะวันอังคารก็จะเปลี่ยนไม้มาเรื่อยๆเหมือน
อืมอืมอืมก็ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูไม้ก็ ไปดูที่ Wonder Farm ฮะ Wonder Farm เป็นเพจนะฮะ
โอเคได้
อ่าเปิดเพจ Wonder Farm นะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ
ค่ะ